ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับพบกับผม มือมังงะนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิววันพีชเล่ม106ถึง109นะครับผมแต่ว่าขาดเล่ม107ไปนะครับผมลืมซื้ออันนี้ก็เป็นสื่อรักวันพีชนะผมนะ งั้นก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับผมด้วยนะครับผมนะไปดูกันเลย นี่ก็ ส่วนนี้คือ M106 ถึง109ก็คือจะเป็นเนื้อหา จะลองอ่านนี่ครับผม นี่ครับผม เขาบอกว่ากลุ่มหมวกฟางเดินทางมาถึงเกาะแห่งอนาคต เอ็กเฮดที่นั่นมีอุ่นวิจัยของดร.เวก้าพังแถมยังเต็มไปด้วยวิทยาการที่ไม่มีใครรู้จักมากมายเอา ความยากผจญภัยของลูฟี่ลุกโชนขึ้นมาเลยทีเดียว แต่แล้วฟีฟีนาก็บุกมาเพื่อเอ้ยใช่ปะฟีฟีนาใช่ปะผมอ่าน ถูกป่าวะก็บุกมาเพื่อกำจัด เวก้าพังกระตุ้นประดมไปกลางแรงกว้างเพื่อตามหาวันพีซ เอาอะนี่เนื้อหาของเรื่องนี้ครับของภาคนี้คือการไปบุก เฮ้ยไม่คือการไปตรงไปที่เกาะแห่งอนาคตเอ็กเฮดนะครับผมที่อุ่นใจของโรเบิร์ตพังนะครับ โรเบิร์ตเวก้าพัง แล้วก็ ขาดเล่มไอ้นั่นไปเล่มเลยวะ เล่ม107ลืมซื้อมานะ พูดถึงภาคนี้เนี่ยคือหลังจากอ่าน และดูอนิเมะไปแล้วเป็นภาคที่ กลายเป็นคือดีนะ นี่ครับ คือมีตัวละครใหม่ด้วย ก็มีด็อบเบิลเวกัง6 คนอ่ะน่าจะเป็น ร่างแยกของด็อบเบิลเวกังแล้วก็ มีตัวละคร ก็คือภาคนี้คือสนุกมากเลยนะครับ แล้วเล่มนี้ก็เป็น นี่คือผมชอบปก เล่ม106กับ189สุดๆเลยอ่ะเพราะว่ามันสวยมาก นะ เนื้อเรื่องก็เป็นแบบว่าที่ดูอ่านแล้วดูอนิเมะก็ตามแล้วพอมา จากที่ดูอนิเมะก็อ่านตามอ่านมังงะแล้วตามดูอนิเมะมานะ คือมัน เป็นเรื่องที่ไปบุก ไปทางใจที่เกาะอนาคตแห่งอนาคตนะเกาะเอ็นเด็กที่ของเวกพังอ่ะ ที่เป็นด็อก เตอร์ของ รัฐบาลทหารกองทัพเรือหรือรัฐบาลเหมือนกันปะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับเป็น คนของ พวกรัฐบาลนะที่ได้ทำพวกอาวุธไปให้ฝั่งไอ้พวกนั้นได้แบบเนี้ย เรื่องเนี้ย ก็ จะมี เน้นไปอีกมันจะไม่ได้เรียกว่าเน้นนะคือจะมีการย้อนอดีตของคูมะกับบอนนี่เลยคือคูมะก็คือนี่ไงไอ้ตัวไม่มีคนเนี้ยที่เคยจำได้ป่ะที่ช่วย ดูแลเรือของกลุ่มหมวกฟางให้อ่ะแบบคือโคตรพอฟัง พอมาดูนี่อ่ะคือคูมะโคตรน่าสงสารมากเลยอ่ะ ใช่ไม่ทำเด็กเด็กกันได้ไงฮะ แล้วก็ ลายเส้นก็ของภาคนี้คือก็ยังเหมือน สวยดีเหมือนเดิมครับผมลายเส้นดีคือ ลายเส้นผมชอบแต่ว่าผมชอบปก เล่มที่106มากเลยนะสวยดีอ่ะ แล้วก็นี่ ก็เป็นเรื่องนี้เลย เห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อาป้วงโอ้อาป้วงโอ้ไม่ไม่ไม่ no no เอานี่ครับผม นี่คือสื่อรักวันพีชนะครับผมเล่มหนึ่งราคา90 บาทนะ เรื่องมันก็ เรื่องก็แบบว่า ในที่สุดแก๊งหมวกฟางก็มารวมตัวกันและเริ่มออกเดินทางไปสู่แกนไดแม้จะต้องพบอุปสรรคกับศัตรูแข็งแกร่งมากมายแต่กัปตันลูฟี่ไม่ถอย ก็ไม่ถอยการผจญภัยในมหาสนุกเพื่อตามหาวันพีชนะเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> เสียง กระดาษคือแน่นมาก คือ คือหน้าปกก็เหมือนกับวันพีซพวกนี้นะครับผม เรื่อง แป๊บนะแป๊บนะ ฮะเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นการ์ตูนแนวแก๊กแบบขำๆตลกๆนะครับผม แบบว่าเรื่องนี้มันจะ พูดถึงประมาณว่าเด็ก หนุ่มกับเด็ก สาวคน คู่หนึ่งครับที่มีชื่อว่าเหมือนกับในเรื่องเลยลูฟี่ นามิอันนี้ก็ เชื่อ <laughs> ลืมชื่อ แบบนะ จากระเบิดอันยิ่งใหญ่มาแล้ว แล้วคนนี้ก็ชื่ออุซบเหมือนกับอุซบแต่ว่านิสัยไม่เหมือนอุซบเลยอะ แบบมีแบบไม่ขี้ขลาดอ่ะนี่ก็เป็นปกในครับผม คือปกในเขาทำมาได้ดีนะนี่ แล้วก็นี่นะ โอ้โหคือทำออกมาได้โคตรสวยว่ะ คือแต่เอาประมาณว่าแบบว่า ไอ้กลุ่มเนี้ยมันอะไรอ่ะ โอ้ชอบมากเลยสีชมพูวุ้งวิ้ง คือเหมือนประมาณว่าเนี่ยครับ น่าจะประมาณ ที่ผมอ่านมาคือสนุกมากเลยอะเรื่องนี้ แบบมันแนวว่ามัน ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันจะพยายามจะ พาภาพกับโดยใช้เรื่องวันพีซมาเป็นแกนเรื่องนะแกนหลักแบบ อะไรแบบนั้นนะ แล้วคือน่าสนใจฝ่ายนะ โคตรน่าอ่าน ใครที่อยากลองอ่านก็ตามซื้อกันได้ครับผมราคาก็บาทเอง เรื่องนี้ดี งั้นผมก็ต้องขอตัวไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมไว้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม